หยดน้ำจรดผืนฟ้า ภูผาจรดผืนทราย คุณค่าของคนอีกมากมาย ที่ต้องทนทุกข์ถูกย่ำยี เสียงร้องที่โอดโอย ความหิวโหยที่ยังมี ตรากตรำใช้แรงกายทั้งชีวี ใครหนอจะเห็นคุณค่าที่มี ว่าเราคือคนเท่าเทียมกัน
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรัก เสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
โรงเรียนปัวขอนำเสนอเรื่องราวการเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ยังเป็นเรื่องราวสอนใจให้คนไทยยังคงย้ำเตือนเสมอว่าเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันในฐานะคนคนหนึ่ง หรือแท้จริงแล้วทาสยังคงมีอยู่มาถึงในปัจจุบัน แค่อยู่รอบๆตัวท่านโดยที่ท่านอาจไม่รู้ตัว
ว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นเล่นจากใจ เพียงพริบตาที่ข้านั้นเพ้อจะอยู่แห่งใดจะไกล ฟ้าอยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบผ่านกระทั่งกลายเป็นตำนาน กลายเป็นตำนาน แม้ฝุ่นหรือเท่าธุลีจะร่วงโรย ทับถมใส่ผ่านสายลมโชกโชนและฝนโรย ทุกครั้งไปแต่จะเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันเคยเขียนเอาไว้ ไม่แปลเปลี่ยน กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ ไม่ให้เจ้ากลัวจะป้องกันภัยแม้ตัวต้องตายก็ไม่เป็นไรขอเพียงเจ้าอยู่ ขอเพียงเจ้าอยู่จะไม่ต้องกลัวหากต้องทำร้ายกายาข้าจะกล้าตายไปให้ อยู่ตรงนี้
การซื้อขายทาสเป็นระบบที่มีการใช้หลักการของกฎหมาย ลักษณะทรัพย์สินที่ใช้กับผู้คน อนุญาตให้บุคคลเป็นเจ้าของ ซื้อและขายให้แก่บุคคลอื่น เป็นรูปแบบของทรัพย์สินโดยนิตินัย ทาสไม่สามารถถอนไถ่ตัวเพียงฝ่ายเดียว และทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างตอบแทนเลย การไถ่ทาสเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นง่ายๆ เพราะบางคนต้องใช้เวลาเกือบค่อนชีวิตในการหาเงินเพื่อให้ได้รับอิสระ ทว่าบางคนก็ต้องติดกับความเป็นทาสไปจนตาย
สวรรค์ ไม่เห็นเรื่องกรรมเวรจากไหนต้องทุกข์ใจ ดังใครเขาแกล้ง ขอกระทำสิ่งดีไร้ราคี แอบแฝงเพื่อทดแทนเคราะห์กรรมให้ผันแปรเปลี่ยนเป็นบุญ หวัง ให้คืนมือจางหายไป รอฟ้าใหม่เรื่องทุกข์ใดคลี่คลายสิ้นสูญ ให้ความรัก เป็นรักที่เกื้อกูลความเข้าใจและความอบอุ่นหลุดพ้นแรงทาสกรรม ให้ความรัก เป็นรักที่เกื้อกูลความเข้าใจและความอบอุ่นหลุดพ้นแรงทาสกรรม
รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นยุคที่ประเทศไทย มีการพัฒนาในหลายๆด้าน ทั้งด้านการคมนาคม การศึกษา สังคม และวัฒนธรรม
รอคอยเธอมาแสน นาน ทรมานวิญญาณ หนักหนา ระทม อยู่ใน อุรา แก้วการดาฉันปองเธอผู้เดียว คงเป็น รอยบุญมาหนุน นำ รอยกรรม รอยเกวียนหมุนเปลี่ยนเสมอ ให้เรา ได้มาเจอฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอคอย
1 เมษายน พุทธศักราช 2448 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศใช้พระราชบัญญัติเลิกทาส รศ. 124 ถือเป็นการเลิกระบบทาสและระบบไพร่ในสยามประเทศ ทำให้วันที่ 1 เมษายน เป็นที่รู้จักกันใน วันเลิกทาส เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ได้ทรงปลดเปลื้องชีวิตของทาส และทรงพระราชทานชีวิตของสามัญชนให้ปวงข้าพระพุทธเจ้า แล้วชีวิตใหม่นี้มีความหมายอันสูงส่งต่อผู้ที่ได้รับยิ่งแล้ว
เรียนรู้บทเรียนที่ผ่านเลยไป พรุ่งนี้ย่อมจะสดใส ดังมีแสงทอง ส่องมา